Uh, Savadi, so Savadi, so so welcome to uh, Duck Channel. I'm here at uh, Vincian, Laos. And I'm here at uh, Anusari or uh, Patusai. Uh, I'm uh, um, here at uh, Lansang Street. ออล้านล้านซังเอเวอร์เนย์นะครับสบายดีเนาะเดี๋ยวนี้ขาพเจ้าอยู่ในเขตอนุสบรีหรือว่าเขตประตูไซด์วิ่งกันประเทศเราถนนที่ท่านเห็นนั่นเป็นถนนล้านซังแล้วก็อยู่ทางหลังขาพเจ้านี้ตัวนี้ก็เป็น อนุสาวรีเนาะแล้วหลังจากอนุสาวรีไปนี้เป็นจะเ,เป็นถนนไก่สอนพระวิหาราจาก้างหลังพระเจ้านี่เรื่องนี้จะเป็นถนนรันสร้างนาเาานาะกาเห็นตึกห็นกระแมนสำหรักงานนายกรัฐมนรตรีเมื่อก่อน ถ้าคราบเจ้าจำพิษที่เป็นสารสูงสุดเออมื่อก่อนเนาะที่เป็นสารสูตสารสูงสุดถ้าพิพาประกันไนด้ก็ขออภัยเด้องาวาบ้าบวชถเฟียร์นุสสบรีไกระทั่งยีดานเพนเนาะแต่ว่าเพนยังปเปลี่ยนยาน่าติขึ้นได้คนบร,ริปเปิดเธอ,เอ,อ มันเปิดเทียนเนาะหลังจากเกษตรพิเีแล้วแต่ว่าย้ำได้เป็นสเปรนั่นขาประเจ้ากาหูเด้อที่ทานเห็ไก่บงังจะเป็นต้นไกสน่สวนพิพิหาร่นุ่ะสน่าป่าลาวบ้านพิชิยง มาพรเนา,นา,นา,นาะเนาะแล้วก็ขาวาลักทุกดวงรูดันดน,นุ้นเนาะคนกับบอวมาลายไปเลยเพราะว่าเป็นมื้อวันจันทร์เป็นมือเข้า,ากันเนาะแต่วันเสาร์วันอาทิ์มาเพิ่งจะเปิดน้ำ น้ำพูดตัวนี้เนาะ f 4 r t u เ e ี open a n ป the weekend uh, Friday Saturday and Sunday yeah. ตันนั้นไปเนาะ uh, อันนี้ก็เป็นกระทรวง uh, ก,รกิจกรรมแล้ป่าไมมเนาะทัดไปก็ที่เป็นกระทรวงยุธา ส่วทานี่พเจ้าเคยนะเฮ็รเวียกดีนเอไดพันก็่ร้อยเจ็ดสิบไปที่ท่าเรียให้ไปไกลไปเซ็นท่านหลวงไปสุท่านหลวงมารานยับมากที่นันเส้นกลางที่ไปน้ำป่าลาวเนาะคือขับจะเรียกว่าไปกอนเนาะนี้ขราพระเจ้าชพญา,า,ายาคซองรถไปตลาดเ้า จะจ้างรถตุ๊บไปเนาะแต่ว่าข้าพเจ้าก็บสำนานแล้วเรื่องมาประเทศเราเพราะว่าข้าพเจ้าก็มาซิปอุทเทือแล้วหลังจากนี้จากบ้านไปอยู่ตามประเทศคือประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะได้35ปีก็ข้าปีขับยยอึ้ยู่เมืองฮิวสตันเท็กซัสเนออยายะ u ย a เนาะเลุงลุงดีแล้วมาซิปอุทเทือแล้ว เรื่องอืล่ะก็อาจจะสร้างบ้านเมืองเขาม,มก่ส่วนๆพี่น้องล่ะแต่ว่าู้ใดอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ทั่วโลกเนาะคนลาวกับมันย้ำยามบ้านเขาเด้อพี่นอ้องเด้อบ้านเมืองเขากำลังเจริญเนาะในการสร้างสาเรื่องอื่นเขาเบาเาเรื่องการเมืองเขาเบาเบาเนาะแต่ว่า ตาก็ยังเป็นคนหนึ่งที่หักประเทศชาติเขาเนาะวันนี้ก็ชิไปนะหาเลือกไปตลาดเช้ามีบ่มีบ่ดีนะนี่พอดีเห็นรถตุ๊กๆกันนี่เออจะบุกไกล็อกนี่ชิไปตลาดเช้า จะไปตลาดเซาเสียน้ำเท่าไหน่งกห้าสิบ,บแล้วห้คันพอนะนว,ะว,าว,ว้าวเกื่อแพงเลยเด้อวันนี้เพิ่งเที่ยวห้าสิบคันเออไปเี่ยวเลยไปขี่รถนี้ 40, ะนะแต่เพิ่งขึ้นไปรถนี้สี่พันกรีบเนาะโอเคอโอเคา โอ้โอเคเข้าใจเข้าใจก็เป็นเที่ยวละคันมีห้าคนก็บอ่าคุณคุสิพันเนาะโอ้เข้าใจเข้าใจไหครับเป็นเที่ยวเที่ยวต้องต้องห้าสิพันเข้าใจเข้าโอเคนะขอบใจขอบใจคืออันเพื่อที่อธิบายไปแล้วเนาะแปลว่าเดี๋ยวนี้เป็นรถรถ คิวอยู่ประตูไซด์าทิเทือกเชียนึงนี่ห้าสพันกรบขั้นไปห้าคนกับลสิพั 40, นเนาะขั้นไปไปผู้เดียวกับห้าสิพัันไปไกล,ไก,ล,ลนนก,กันไปตลาดเศร้าได้หมโอเคบิรกโอเคอเคข้าใจเนาะเดิอพ่น้อเเด้อฟังเดิดมาผู้่อะาประเทศลาวเขาเนาะให้ฟังเอาตามอ้เพนนว่าเมารถต้องห้าสิ แต่ไปเป็นคิ้วเนาะเป็นคิ้วโอเคเจ้าครับค่าเจ้าก็สิไปเพื่อสนับสนุนเพิ่นเนาะอ่ามาอ่าเดี๋ยวนี้ขับเจ้าอย่างได้ขึ้นรถตุก๊กตุ๊กเนาะอ่าจะไปตลาดเศร้าอ่ากับรถไก่ตลาดเศร้าง,ง่ายไปก็ได้ <laughs> มันอากาศห้อนหลายอยู่นะอาการห้อหลาย แล้วตลาเศร้าลาดเศรนั้นีนานนไปกำลัง่ายกอก,อ,อกมาเกยถึงเลรนะอเนาะอเชื้อเสียงเ,เลยฟนะ้าเนาะราะข่าวไปเจ้าหาก็ยึดแขวไหมลันรกเลยมายึดแขวยแขวไหมเสียงกอยู่านั่งไปเนาะ sang ừ, cả xa đi từ chẳng cầu Cảm à, khả chưa đây tức tự nhiên kì bình tức, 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 tức hóng uh, nắng cao Kinh uh, hóng nắng cao tự là bọn สังกิจโร่ย์ของฝรั่งบ่ตัวนี้ว่าคนอ่าตะกที่ประเทศเราเนาะขึ้นกับประเทศฝรั่งเศสอ่าเป็นควมึงของฝรั่งเศสอวว่าเด้อถา้าใครใช้เบิ้งคลิปนี้ก็ั้งใจเริมเดอ้อกดไลค์ทำมั่นอ่าก็กดติดววาตามเนาะทำเรื่องก็ติดิ่งเลยเนาะอ่า วุณ uh, like, uh, yeah. ัยเบอร์ดูชิ่งดิสวิดีโอโปรดไลค์คอมเมนต์สมัครและวีดีเบียร์โปรดนะขอบคออุณล่วงหน้าเออจะไปเลอกไก่จะไปล็กไก่ตลาดซาวฮ้องที่เรียนกันเออ นี่การเลือกก,ออก,อกนนากเล่อน่อยเนาะ่ไนก็เลือกการเลือกนี่ติดต่นี่ตอนนี้ติไฟแดงต้องเชืบบเ่อประมาณประมาณนาทีหนึ่งหกสิบนาทีไฟเขียดประมาณ4ีวินาทีาาทเทด่นนะครับต่างเนาะแถวนี้ คนจ่ไปไปซื้อคนจะไปข,ข,ข้างหลังของตลาดถ้าไปซื้อแล้วจะเข้าข้างหน้านี่มัน็นเข้าข้างหลังของตลาดเศร้าอันนี้แม่นวัดพัดน,น,นุ่นวัดพัดนุ่นครับเจ้าจี่สั่งดี าดเปิดตลาดเซาเออพอแล้วอันนี้เป็นทงหลังเนาะทงหลังตเซเออเบิ่งข้างหน้าเด้อขหน้เด้ออ่าก็ฮอดแล้วประมาณ2-3นาทีนี่เฮาก็มาฮอดอ่าตเซอทั้งหลังเนาะเอองหลังตรเซก็อเด้อีที่ติดตามชม ออขอบใจลงหน้าทุกท่านจะกดไลค์ให้ข้ามกินเนาะกดติดตามแล้วก็กระดิ่งให้จะขอบไปขอบใจลงหน้าก็พบกันทลิหน้าเนาะเวลาขับไปในตลาดจะตั้งอินสตาแกรมอีเวอร์วัชชิ่งดิสิโวและมีไลค์คอมเมนต์คอมเมนต์มมันติดตามและ Uh, beat bear please. Yeah, my voice uh is foul <laughs> because I just uh fix my teeth. Uh. Okay, thank you, seven. See you next clip. Uh, with, uh on the morning market, even Tian Laos. And next clip. Okay, thank you. See you next, next clip.